สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อนางสาวมนัสนันท์จันทนนะคะ อยู่ชั้นปีที่3สาขาการศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ก็สวัสดีน้องๆนักศึกษา ที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ก็ชื่อดร.สวัสดิพรแสงคำเป็นคนที่ดูแลในเรื่องของการบริหารงานทั่วไปของศูนย์เด็กสุทธาเวชร่วมกับ เครือข่ายและบุคคลอื่นในคณะแพทย์ด้วยนะคะ
วันนี้นะคะก็อยากจะมาสัมภาษณ์อาจารย์นะคะ เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาค่ะ
เราจัดการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กอายุ3 เดือนถึง3 ปีค่ะการจัดประสบการณ์ของคุณครู นะคะ ว่าคุณครูจัดประสบการณ์ให้กับเด็กต่ำกว่า3 ปี เป็นอย่างไรบ้างแล้วเราก็จะมา พูดคุยเพื่อพัฒนาเป้าหมายคือให้เขาเป็นคุณครู
ขอบข่ายงานบริหารมีอะไรบ้างคะ
มืออาชีพ ก็จะบริหารขึ้นเป็นสองแท่งนะคะหนึ่งสายบังคับบัญชาโดยตรงก็คือ กลุ่มงานเวชกรรมสังคมกับเวชกรรมสังคมคือกับคณะแพทย์ แล้วก็จะมี คณะกรรมการศูนย์เด็กสุทธาเวชนะคะในการที่จะ วางแผน นะคะพัฒนาเป้าหมายคือ เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพ จะเน้นหนักในเรื่องการบริหารงานทางวิชาการ ดังนั้นหลักศูนย์เด็กสุทธาเวชจึงต้องมาจัดทำหลักสูตร สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยสวนเด็กสุทธาเวชสำหรับเด็กอายุ3 เดือนถึง3 ปี พอทำหลักสูตรขึ้นมาแล้วเป็นหลักสูตรของสวนเด็กเนาะ เด็กแต่ละปีเราจะจัดประสบการณ์อะไรให้กับเขาดังนั้นประสบการณ์ที่เราจัดให้กับเขาคือการเลี้ยงดูคู่การเรียนรู้ จัดประสบการณ์เราก็ต้องคำนึงถึงเด็กเป็นรายบุคคล คุณครูทุกคนต้องรู้ ว่าเด็กแต่ละช่วงวัยแต่ละช่วงอายุเนี่ยเขามีความต้องการอะไร ต้องการอะไรแล้วคุณครูต้องจัดประสบการณ์ให้เขาอย่างนั้น โดยคำนึงถึง เรื่องสุขภาพนะคะ คำนึงถึงเรื่องสุขภาพร่างกายเพราะเด็กเด็กที่สำคัญที่สุดคือเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะ
ใช่
และสุขภาพอนามัยเช่นเราจะดูแลให้เด็กสุขภาพดีอย่างไร นะคะเราจะดูแลสุขภาพอนามัยเด็กเล็กตั้งแต่3 เดือนถึง3 ปีอย่างไรนะคะ เราจะดูแลเรื่อง ดูแลเสร็จแล้วต้องสร้างสุขนิสัย สร้างสุขนิสัยให้เด็กตั้งแต่3 เดือนถึง3 ปีอย่างไร และที่สำคัญเรื่องโภชนาการ อาหารการกินนม เราจะดูแลอย่างไร และสุดท้ายในเรื่องของอย่าง เรื่องร่างกายเราต้องมีกิจกรรมส่งเสริมให้เขาพัฒนาการทางด้านร่างกายอย่างไร ทางด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กนะคะ โดยเรากำหนดเป้าหมายไว้8ด้าน นะคะเป้าหมายเด็กเด็กที่สวนเด็กสุทธาเวชมาอยู่กับเราตั้งแต่3 เดือนถึง3 ปีมีเป้าหมายนะคะเด็กจะต้องมีพัฒนาการ ที่เราตั้งเป้าไว้8ด้านคือ1ด้านร่างกายและสุขภาพเหมือนที่พี่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะ2ดูแลเรื่องอารมณ์จิตใจ อารมณ์ของเด็กแต่ละคนเนี่ยเราจะปลูกฝังให้เขารู้จักการควบคุมอารมณ์ หรือบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองอย่างไร ถ้าอารมณ์ไม่พร้อมนะคะเด็กก็จะไม่เกิดพัฒนาการทางด้านสังคมนี่คือด้านที่3คือด้านสังคม นะคะด้านสังคม ที่นี่เราจะปลูกฝัง ให้เด็กเนี่ย มีดูแลกิจวัตรของตนเอง นะคะ1 วันตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาจนกลับบ้านเด็กสามารถรับผิดชอบกิจกรรมของตนเองพอเด็กเขามีพัฒนาการทางสังคมรับผิดชอบตัวเองได้แล้วเราก็เสริมทักษะทางด้านปัญญา ทักษะทางด้านปัญญาของเด็กนะคะ ก็คือเรื่องอะไรคะเรื่องทักษะในการคิดวิเคราะห์ เด็กคิดวิเคราะห์ได้ไหมได้นะคะเด็กมีทักษะทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ได้ไหมได้ เราต้องปลูกฝังนะนี่คือสิ่งที่เราจะกิจกรรม เพื่อไปส่งเสริมทักษะทางด้านปัญญาให้เขาคือด้านการคิดวิเคราะห์นะคะ การ มีทักษะในเรื่องของการแก้ปัญหา แบบนี้เป็นต้น ต่อไปเราก็จะส่งเสริมเด็กพอมีสติปัญญาเราส่งเสริมด้านภาษาเราโฟกัสภาษามากนะ ภาษาที่นี่สำหรับเด็กต่ำกว่า3 ปีเป็นการเรียนรู้ไวทางด้านภาษาเด็กสามารถเรียนรู้ภาษาได้อย่างดีมากเลยอายุต่ำกว่า3 ปีได้ตั้ง5 ภาษานะ ถ้าอยู่ในบริบท ที่เด็กได้ใช้ประจำทุกวัน ดังนั้นที่นี่ของเรานอกจากภาษาถิ่นอีสานแล้วใช่ไหมเด็กที่นี่พูดภาษาอีสานไม่ค่อยได้ เพราะพ่อแม่คงเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างไรไม่รู้ อาจารย์ก็บางทีก็จะสนทนาภาษาอีสานกับเด็ก นะคะเป็นภาษาท้องถิ่น สองภาษาไทยภาษาไทยเราได้อยู่แล้วผ่านสื่อโซเชียลผ่านอะไรก็พูดภาษาไทยกันอยู่แล้วเนาะ แต่ภาษาไทยอย่างไรที่จะพูดอักขระออกเสียงได้ไพเราะ รอเรือทำควบกล้ำ เพราะฉะนั้น เราเติมให้เด็กตั้งแต่ช่วงนี้ดีนะคะ นอกจากภาษาไทยแล้วเราส่งเสริมภาษาอะไรอีกคะภาษาที่สองหรือภาษาอังกฤษ ภาษาอาเซียนภาษาของโลกใบนี้ ส่วนภาษาอื่นๆเช่นภาษา ต่างๆมันก็เป็นความ สามารถของผู้ปกครองที่จะต้อง ให้เด็กเขาได้เรียนรู้ดังนั้นที่นี่ก็จะส่งเสริม สองภาษาได้แก่ภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปด้านที่6คือการคิดสร้างสรรค์ เราคิดว่าโลกใบนี้ของเราเราสร้างคนให้อยู่ในศตวรรษที่ 21 ดังนั้นเด็กทุกคนจะต้องสร้าง creative thinking การคิดให้เขาเด็กคิดเชิงสร้างสรรค์ สร้างสรรค์แล้วคิดผ่านอะไรผ่านสื่อผ่านกิจกรรม เช่นกิจกรรมทางด้านศิลปะนะคะกิจกรรมทางด้านการทางสติปัญญาแล้วก็ทำได้เช่นเราให้เด็กต่อตัวบล็อก นะคะคุณครูต่อให้ดูจากใหญ่ไปหาเล็กจากเล็กไปหาใหญ่ จากสีต่างๆสีเข้มไปหาสีอ่อน ขอให้เด็กทำเขาสามารถเอาไปเล่นแปลเปลี่ยน เป็นอะไรก็ได้นี่คือตามจินตนาการถ้าเขาเล่นแปลเปลี่ยนได้เหมือนจากที่คุณครูสอนไป นั่นคือเขาก็ปลูกฝังให้เขามีการคิดสร้างสรรค์คือบ่มเพาะให้เขามีการคิดสร้างสรรค์ เราจะไม่ตำหนิเด็กอ๋อหนูทำได้ยังไงอ๋อหนูทำได้ยังไงคะ เราก็ต้องพูดคุยสนทนาเขา อันนี้ต่อมาคือเราส่งเสริมด้านอะไรก็ด้านจริยธรรม เราปั้นเด็กให้เป็นเด็กมีคุณธรรมจริยธรรมเพราะสังคมออนไลน์หรือสื่อสารโซเชียล ถ้าเด็กไม่มีทักษะการคิดวิเคราะห์จากด้านสติปัญญาแล้วก็จะขาดคุณธรรม คุณธรรมเด็กตอน3 ปีแล้วทำอะไร ปลูกฝังให้ดูแลตนเองดูแลข้าวของเครื่องใช้ที่ตัวเองนำมา และเก็บเข้าที่ที่คุณครูจัดชั้นวางอุปกรณ์จัดตู้ ไว้ให้เป็นของเขานะคะแล้วเวลามาถึงคุณครูก็จะพูดคุยสนทนาสำรวจสิ่งของที่นำมายังไม่ถึงคิวต้องนั่งรอก็จะจัดเก้าอี้ไว้รอสำหรับเด็ก การอาบน้ำคนไหนที่แต่งตัวเปลี่ยนชุดแล้วกำลังคุณครูก็พาอาบน้ำ คนที่มาเข้าคิวก็ต้องนั่งรอ นะคะแม้กระทั่งหยิบรับของกินของอะไรต่างๆต้องเข้าคิวรอคอยเหมือนของเล่นของเราที่สวนเด็กจะมีอุปกรณ์เพียงอย่างละหนึ่งชุด เราไม่มีให้หลากหลายนะถ้าหลากหลายเมื่อไหร่แล้วเด็กไม่สามารถแยกจำแนกแยกประเภทได้เด็กจะสับสนแต่เมื่ออุปกรณ์แต่ละอย่างมีเพียงหนึ่งชุดหนึ่งชุดอาจจะมีหลายชิ้น ถ้าคุณอยากจะเล่นคุณต้องรอ ให้เพื่อนเสร็จก่อนนะเดี๋ยวหนูค่อยเล่น เพื่อนเล่นเสร็จเขาเอาไปเก็บที่เดิมหนูค่อยไปเอามาเล่นฝึกการอดทนรอคอยนี่คือการปั้นจริยธรรม ให้เคารพคนอื่น เคารพในสิ่งอุปกรณ์เคารพสถานที่ต้องปั้นเด็กไงให้เคารพในของเล่นเขาไม่ทำร้ายของเล่นคือเขาเคารพ สุดท้าย เราจะสอนเด็ก ให้มีสุนทรียะนอกจากมีสุนทรียะและมีความเป็นพลโลก เป็นภาคหมู่วัฒนธรรมคือวัฒนธรรมที่หลากหลายนั่นคือเราต้องตั้งเป้าหมายไปทั้งหมด8ด้านนี่คือการบริหารด้าน ให้ครูจัดประสบการณ์ ให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง8ด้านแล้วครูล่ะ ครูแต่ละบริหารทางวิชาการอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องการที่คุณครูทุกคน จะต้องมีแผนการจัดประสบการณ์ มีแผนนะอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน สวนเด็กเนี่ย คุณครูต้องรู้จักหมดทุกชิ้นและต้องรู้ว่าสามารถแต่ละชิ้นเอาไปทำอะไรได้จึงต้องมีแผน ครูแต่ละคนจะต้องเขียนแผนว่าสัปดาห์หน้านี้อย่างสัปดาห์นี้เนาะ เป็นสัปดาห์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งมีวันสำคัญคือวันคริสต์มาส คุณครูนอกจากงานที่ฝึกให้เด็กปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเนี่ย ด้วยความราบรื่นนะคะเด็กจะต้องเรียนรู้เลี้ยงดูและผู้เรียนรู้ วันจันทร์เรากำหนดธีมว่าเราจะเรียนรู้เรื่องดนตรีสุนทรียะและการเคลื่อนไหวเช่นช่วงนี้เป็นวันคริสต์มาสเด็กครูจะพาเด็กเคลื่อนไหว Jingle Bell หรือร้องเพลงเกี่ยวกับ คริสต์มาสนะคะ วันจันทร์เราก็เน้นเรื่องดนตรีสุนทรียะให้เด็กได้วาดรูปเขียนเนาะ วันอังคารเน้นอะไรเน้นศิลปะสร้างสรรค์ ศิลปะสร้างสรรค์คืออะไรการวาดภาพการปั้น การต่อ การทำงานเกี่ยวกับศิลปะ แล้วทำให้เด็กดูคุณครูต้องเป็นแบบอย่างทำให้เด็กดูเด็กเรียนรู้อย่างไร เด็กเรียนรู้ผ่านจิตซึมซับจิตซึมซับคืออะไรคือการมอง และจำ ถ้าเป็นศาสตร์การสอนแบบของปฐมวัยทั่วไปคือแบนดูล่าการเรียนรู้โดยการเลียนแบบ เห็นไหมคะ วันศุกร์เราจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะทางปัญญา ทักษะทางปัญญาคือสติปัญญาคือการรู้คิดการรู้จำในเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เรามีการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ เช่นการเกิดน้ำแข็งครูก็จะพาเด็กทำการทดลองการเกิดน้ำแข็ง เป็นต้นเนาะอันนี้ดังนั้นคุณการบริหารงานวิชาการนอกจากเรามีหลักสูตรแล้วใช่ไหมคะกำหนดเป้าหมายชัดเจนแล้วใช่ไหมคะคุณครูต้องมีแผนในการจัดประสบการณ์ใช่ไหมคะแผนแล้วคุณครูก็จัดประสบการณ์ใช่ไหมคะสิ่งที่ตามมาก็คือการประเมินพัฒนาการ เราประเมินอะไรบ้าง เราประเมินตาม DSPM ก่อนเด็กเข้ามาเราก็ประเมินใครที่เข้ามาสวนเด็กวันแรกสัปดาห์แรกเราประเมินอยากรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนโดยใช้เครื่องมือ DSPM พอจัดประสบการณ์ไปเป็นรายวันรายเดือนไปที่กำลังทำคุณครูก็จะประเมินทักษะทางด้าน8ด้านเมื่อสักครู่นี้ แต่ละคนไปถึงไหนแล้วประเมินเพื่อพัฒนา เป้าหมายคือทักษะทั้ง8ด้าน8ด้านเหมือนที่พี่พูดไปใช่ไหมคะ8ด้านนี้คือเป็นทักษะที่เตรียมคนเข้าสู่ศตวรรษที่21 ประเมินเขาเรียกว่าประเมินระหว่างเรียนเนาะ เราจะประเมินเด็กอีกเมื่อไหร่ เราก็ประเมินเด็กตามแผนการสอนที่คุณครูทำแผนการสอนว่าโอเคแผนนี้เขาใช้กับเด็ก2 ปีไม่ได้นะต้องใช้กับเด็ก1 ปีหรือเด็ก1 ปีไม่ได้เขายังไม่รู้ต้องใช้กับเด็ก2 ปีถึง3 ปีเพราะนั้นต้องมีการประเมินการใช้แผนอยู่ระหว่างการจัดประสบการณ์ สุดท้ายประเมินอะไร ประเมินพัฒนาการที่พูดเลยเนาะสุดท้ายจริงๆก็คือ นอกจากประเมินพัฒนาการแล้วเขาเรียกประเมินความพร้อม ทางด้าน พัฒนาการที่เราตั้งเป้าหมายไว้8 ด้าน เด็กของเราบรรลุตามที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่า นะคะ ประเมินเสร็จเด็กก็จบ3 ปี3 ปีเด็กก็ไปเรียนต่อที่อื่นเขาเรียกว่าการเตรียมเด็ก เพื่อเรียนต่อในชั้นที่สูงขึ้น การบริหารทางวิชาการคือการสร้างความสัมพันธ์กับพ่อแม่ผู้ปกครอง ดังนั้นคุณครูทุกคนเนี่ยนะจะต้องมีการสื่อสารกับผู้ปกครองทั้งออนไลน์คือไลน์กลุ่ม on Face คือมี Facebook แล้วก็ onsite คือเด็กผู้ปกครองมาส่ง คุณครูก็จะรับเด็กจากผู้ปกครองไม่ว่าการส่งต่อเด็กจากผู้ปกครอง พอเด็กมาทำกิจกรรมอยู่กับเราเสร็จสรรพ ตอนเย็นผู้ปกครองมาแล้วคุณครูก็จะรายงานพฤติกรรมเด็กกับผู้ปกครองนอกจากการดูแลเด็กแล้วผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ชุมชนมีการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เรามีโครงการที่นี่ต้วมเตี้ยมเลี้ยงต่อแตก ก็จะมีเดือนละครั้ง ก็จะเป็นคนที่ในชุมชนมหาสารคามที่จะมาพาเด็กทำกิจกรรมในท้องถิ่น เหมือนสัปดาห์หน้าปีใหม่วันที่3เป็นกิจกรรม วันขึ้นปีใหม่ ตุ้มเตี้ยมคือคนแก่เนาะที่เขาเกษียณไปแล้วนะเขามีเงินมีอะไรเนาะ เขาจะพาเด็กมาจัดกิจกรรม ทำบุญวันขึ้นปีใหม่ นี่คือการมีส่วนร่วมของพ่อแม่ผู้ปกครองชุมชน และผู้เกี่ยวข้อง พวกนี้ก็จะ มีส่วนในการวางแผนในเรื่องของการบริหารทางวิชาการผู้จัดการรับนโยบายมาก็ลงมาสู่หัวหน้าศูนย์ คือพี่แอร์ก็กระจายไปหาครูทั้ง7 คนสรุปว่าเรื่องการบริหารงาน ของศูนย์เด็กสุทธาเวชในฐานะผู้จัดการที่ก็จะบริหารงานจัดการในเรื่องของวิชาการเป็นหลัก ในการสร้างสัมพันธ์กับชุมชน
อืม
เป็นต้นนะคะ
ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารอย่างไรบ้างคะ
ที่ต้องให้เกียรติครูทุกคน การให้เกียรติ ให้การยอมรับเขาเรานำเสนอเราให้เขานำเสนอแนวคิดเราก็ต้องนำแนวคิดเขามาสู่การปฏิบัติคือให้เกียรติเคารพสิทธิ แต่ทุกคนต้องปฏิบัติอยู่ ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เรากำหนดร่วมกัน ให้โอกาสในการทำงานโอกาสในการนำเสนอ นี่คือหลักคำอธิบายรักเขาเสมือนคนครอบครัวเดียวกัน
ในการบริหารจัดการได้พบเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
มีปัญหานะหนูคือบางทีนี่การดูแลเด็กต่ำกว่า3 ปีเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ซึ่งคุณครูของเราไม่ได้จบเอกปฐมวัยมาทุกคน และที่สำคัญเอกปฐมวัย เราก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องเด็กต่ำกว่า3 ปีเชิงลึกมา แต่ถ้า3 ถึง 6 ปีที่ไม่เถียง เพราะว่านักศึกษาเรียนจบไปฝึกงานก็รู้ว่าเด็ก3 ปีต้องออกแบบหน่วยการเรียนรู้ต้องทำกิจกรรมอะไรอย่างไรใช่ไหมลูก แต่ต่ำกว่า3 ปีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนดังนั้นคุณครูจะต้องเข้าใจเรื่องพัฒนาการเด็ก
แล้วมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างคะ
เพราะนั้นพี่ก็ใช้เทคนิคในการไปนิเทศเสร็จถ้าพี่เห็นข้อที่ต้องพัฒนาในเย็นนี้วันนี้เจอกันนะอาจารย์มีเรื่องที่จะพูดคุยสัก20 นาที อันนั้นคือเบื้องต้นประเมินพัฒนาการเด็กอย่างไรทีนี้เราต้องมีธงอยู่แล้ว สองทีนี้ เราจะต้องมาฝึกคุณครู อยากให้เด็กเป็นอะไรต้องฝึกเด็กอย่างนั้นเช่นแม้กระทั่งการหยิบแก้วการยกเก้าอี้การเดินการกวาดบ้านการถูพื้นการอ่านหนังสือคุณครูต้องมาฝึกแบบนี้ ว่าเด็กแต่ละช่วงวัยเขาเรียนรู้ในระยะเวลาอันสั้นนี้อย่างไร ดังนั้นนี่คือเราจะต้องเตรียมการทางด้านหลักสูตรนะคะเตรียมการวางแผนการเรียนกิจกรรมลองทดลองการออกแบบกิจกรรม ต้องเรียนรู้เรื่องพัฒนาการเด็ก พัฒนาการเด็กต้องรู้นะลูกว่าเด็กแต่ละช่วงปีสนใจอะไรก็สนใจช่วงเวลาสั้นมาก1 ถึง 2 นาที ดังนั้นเนี่ยเราก็จะวางแผนเสร็จแล้วคุณครูเวลาปฏิบัติคุณครูต้องฝึกให้เกิดความคล่องแคล่ว สวยงามเพราะเด็กเลียนแบบเราท่าเดินท่ายืนท่านั่งท่าพูดดังนั้นการหยิบจากอุปกรณ์ทุกอย่างต้องฝึกหยิบ3 นิ้ววางเรียงถ้าจะวางเรียงลำดับนะเรียงแบบจากซ้ายไปขวาหรือจากบนลงล่างวางเป็นกลุ่ม หรือเป็นชนิดต้องอยู่ในการสมองเราตลอด เพราะถ้าเด็กมาเรียนรู้กับเราโอ้คุณครูทำผิดเอาใหม่นะไม่ได้ เพราะเด็กเขาเห็นไปแล้วไม่ใช่เด็กโตอ้าวคุณครูพูดผิดนะเอาใหม่นะ ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่น้องต้อง ฝึกถ้าบ้านเราคือฝึกไปฝึกสอน ฝึกการจัดประสบการณ์ที่สำคัญต่ำกว่า3 ปีคือฝึกการเลี้ยงดูคู่การเรียนรู้เลี้ยงดูเด็กขี้ทำไง เด็กเยี่ยวทำยังไงเด็กอ้วกทำยังไงเจอทุกอย่าง แล้วสอนเด็ก1 ปีครึ่งหรือ2 ปีให้ใส่กางเกงเองใส่แพมเพิร์สเอง เขาถอดแพมเพิร์สเสร็จเอาไปลงถังขยะเองอย่างไร แล้วเสื้อผ้าที่เปียก ที่คุณเตรียมในกระเป๋ามามีถุงเปียก เด็กเขาเอาใส่ถุงตัวเองไง ต้องสอนหมด ดังนั้นสมมุติว่าสอนเมื่อไหร่สอนตั้งแต่ก่อนถึง1 ปี ถ้ามาอยู่กับเราเวลาน้องก็ใส่แพมเพิร์สใส่เสื้อยกแขนขวาครูก็จะยกแขนขวาเด็กขึ้นเอาสวมศีรษะเอายกแขนซ้ายเอาใส่เสื้อเสร็จแล้ว เอาถอดกางเกงถอดเอาใส่ขาซ้ายใส่ขวาขาขวายืนขึ้นดึงเอวขึ้นตั้งแต่ก่อน1 ปี ถอดรองเท้าสวมรองเท้าถอดแล้วก็พาเด็กเอาไปเก็บ รองเท้าเด็กแต่ละช่วงวัยจะต่างกันเด็กต่ำกว่า1 ปีจะต้องเป็นรองเท้าสวม เด็ก1 ปีถึง2 ปีต้องเป็นรองเท้าที่มีที่เปิดปิดเป็นตีนตุ๊กแก เด็ก2 ปีถึง3 ปีถึงเป็นรองเท้าที่ติดกระดุม1 เม็ด ยังไม่ใช่รองเท้าที่ผูกเชือกโดยเด็ดขาดเลย เอาถอดรองเท้าสวมรองเท้าเก็บรองเท้าให้เขาดูแลตัวเองได้ดังนั้นครูต้องอันนี้เป็นบทเรียนทั้งหมดเลยนะอาจารย์เขียนไว้หมดแล้วนะ เขียนการกวาดใบไม้นะกวาดต้องตามเข็มนาฬิกานะกวาดเป็นวงกลมเสร็จค่อยมาโกยเป็นลงถังขยะอาจารย์ก็มีบทเรียน ดังนั้นการกวาดการถูเช็ดนี่เช็ดพื้น ถูนะถ้าเราก็กำหนดสีต่างๆนี่ค่าเช็ดโต๊ะ หอมเลย เช็ดจาก ซ้าย บน ล่าง อู้อันนี้เราขัดโต๊ะสกปรกขัดดีกว่า ขัดถอดหัวตัวอักษร เพราะภาษาไทย เวลาเขียนตัวหนังสือต้องเขียนด้วยขึ้นด้วยหัวก่อน มอมา หอถุง ดังนั้นนี่คือการสอน สอนได้หมดการเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวการดูแลสิ่งแวดล้อมภายในห้องการปัดกวาดเช็ดถู everything แล้วพอเด็กทำได้ก็จะเด็กก็จะจับช้อน ตักอาหารเข้าปากได้ เด็กที่นี่จัดโต๊ะอาหารเอง จัดเองตักเองแล้วไปเก็บถ้วยชามเอง ค่ะ
วันนี้นะคะพวกหนูก็ได้รับความรู้เยอะมากๆเลยค่ะเกี่ยวกับการบริหารด้านวิชาการนะคะก็พวกหนูคะขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะที่ให้ความรู้พวกเราในวันนี้นะคะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ หนูชื่อนางสาวจุฬาภรณ์ ณ ประเทศค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่3จากมมส สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิติพรเบญจจินดานะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ เฉพาะทางด้านการกระตุ้นพัฒนาการเด็ก แล้วก็แก้ไขปัญหาเด็กที่มีปัญหาเบี่ยงเบนทางพฤติกรรมค่ะ พี่แอร์จะเป็นพยาบาลประจำอยู่ที่สวนเด็กสุทธาเวชคณะแพทย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ผู้บริหารในความฝันต้องมีลักษณะอย่างไรคะ
ผู้บริหารในความฝันของคุณครูที่นี่นะคะ ก็อยากได้ผู้บริหารที่มีความเข้าใจทั้งตัวเด็กเองค่ะ เพราะว่าเด็กเราเนี่ยมีลักษณะที่เล็กมากๆค่ะ อายุตั้งแต่ 3 เดือนเลย ก็คือเราจะต้องเป็นเหมือนครูหมอพ่อแม่ในคนเดียวกันค่ะ แล้วก็อยากได้คุณผู้บริหารที่มีความเข้าใจลักษณะการทำงานของคุณครูที่นี่ด้วย เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าคุณครูที่นี่จะต้อง มีความเป็นแม่ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็มีความเป็นคุณครู ลักษณะการทำงานเนี่ยจะเห็นว่าคุณครูที่นี่มีความทุ่มเทค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของเวลาที่เราจะต้อง ให้กับที่สวนเด็กสุทธาเวชไม่ว่าจะเป็น ช่วงก่อนในการเตรียมสื่อสิ่งแวดล้อมที่เด็กจะมา แล้วก็รวมถึงช่วงที่มีการส่งต่อ แล้วก็รอรับผู้ปกครองจนถึงช่วงเย็นนะคะ
ปัญหาในการดำเนินงานของสวนเด็กสุทธาเวชมีอะไรบ้างคะ
ปัญหาหรือว่าความท้าทายของการทำงานที่สวนเด็กสุทธาเวชค่ะ น่าจะเป็นในเรื่องของการ เชื่อมโยงพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ เนื่องจากว่าวัยเด็กเล็กเนี่ยค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองเขามีความคาดหวังในตัวลูกสูง เราจะต้องเลี้ยงดูไปด้วย แล้วก็จัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กเล็กๆด้วย ก็การสื่อสารกับพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะทำให้คุณครูแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่สวนเด็กอะค่ะทำงานได้มากขึ้น ได้คล่องตัวมากขึ้น แล้วก็จะสามารถส่งต่อพัฒนาการให้กับน้องๆได้ดีขึ้นค่ะ
สวนเด็กสุทธาเวชมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครองอย่างไรบ้างคะ
ในเรื่องของพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ ก็จะมีกิจกรรมที่เราจัดเพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะได้มีส่วนร่วมหรือว่าได้ใกล้ชิดได้มีเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็คุณครูเองค่ะคุณครูก็จัดกิจกรรมงานกีฬาสัมพันธ์ เพื่อที่จะเชื่อมโยงเอาครอบครัวค่ะเอาชุมชน แล้วก็คุณครูเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลเด็กคนหนึ่งจะเห็นว่าการดูแลเด็กคนเดียวค่ะ จะดูแลดีแค่ไหนที่โรงเรียนถ้ากลับไปที่บ้านไม่ได้รับการสื่อสารส่งต่อมาให้กันนะคะ เด็กก็จะไม่ได้รับการพัฒนาต่อเนื่อง แล้วก็เด็กก็จะรู้สึกงงว่าทำที่โรงเรียนแบบนึงที่บ้านเป็นอีกแบบนึงค่ะ
สิ่งที่ครูปฐมวัยต้องคำนึงเป็นอันดับแรกคืออะไรคะ
คุณครูจะต้องท่องไว้ในใจว่าตัวเองดูแลลูกในช่วงขวบปีไหน โดยเฉพาะเด็กวัยต่ำกว่า1ขวบค่ะ พัฒนาการตั้งแต่น้อง3เดือนน่ะมาอยู่กับเราจนถึงขวบนึง มันจะมีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากค่ะ ตั้งแต่เขา3ขวบก็ต้องดูว่าเอ๊ะเขาทรงตัวคอเขาเนี่ยแข็งแรงหรือยังอะไรเวลาให้นมนะคะ ช่วงขวบที่เขาจะนั่งได้เขานั่งได้หรือยัง ช่วงขวบที่เขาก็จะเกาะยืนหรือว่าคลานเขาทำได้หรือยัง ถ้าทำไม่ได้คุณครูจะต้องจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการ แล้วก็ให้คำแนะนำคุณพ่อคุณแม่ให้เขา ไปกระตุ้นต่อที่บ้านค่ะ เด็กที่มีปัญหาเรื่องพัฒนาการล่าช้านะคะ ถ้าเกิดกระตุ้นจากเราและยังช้าอยู่ ก็จะต้องรีบส่งขึ้นไปพบกับคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็จะได้รับการตรวจพิเศษเพิ่มเติมค่ะ
คุณลักษณะของครูที่สดส.มีอะไรบ้างคะ
จะเห็นว่าคุณครูที่นี่เนี่ยหลากหลายวิชาชีพมากค่ะ ตั้งแต่พยาบาล นัก การศึกษาปฐมวัยเนาะครูปฐมวัย นักโภชนาการ คุณครูดนตรี คุณครูวิทยาศาสตร์อะค่ะ แต่ว่าหัวใจหลักของเราทุกคนคือเรามีความรักเด็ก เรามีความปรารถนาที่จะ ทำให้เด็กคนนึงเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพอะค่ะ กิจกรรมต่างๆที่เราคิดว่าเราจะจัดสำหรับเด็ก เราจะมีการพูดคุยกับคุณครูด้วยกันเองก่อน ว่าจัดแบบนี้เหมาะไหมเหมาะกับช่วงอายุเท่านี้ไหมจัดแบบนี้เพิ่มเติมด้านสุขภาพได้อีกไหมเพิ่มเติมด้านสุนทรียะได้อีกไหมเพิ่มเติมในเรื่องของพัฒนาการได้อีกไหมอย่างเงี้ยค่ะ การสื่อสารของครูด้วยกันเองนี่แหละ ก็จะเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกัน เพราะอย่างที่บอกคุณครูแต่ละคนจบมาคนละศาสตร์ เราจะมองในมิติที่เราเรียนมา มีความชำนาญมา เราก็จะเอาส่วนดีส่วนเด่นของแต่ละคนนะคะมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน เราคิดว่าจุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดแข็งของสวนเด็กสุทธาเวชที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ รับประสบการณ์จากหลากหลายมิติหลากหลายวิชาชีพที่ดูแลมัน
คุณครูมีสิ่งอยากจะบอกกับว่าที่ครูปฐมวัยในอนาคตไหมคะ
สิ่งที่สำคัญที่คุณครูจะต้องทำก็คือเราต้องเข้าหาเด็กให้ได้ การที่เราจะเข้าหาเด็ก เราก็ต้องมีบุคลิกภาพที่เด็กไว้วางใจเรา เช่น เราจะต้องพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล มีสายตาที่อ่อนโยน สัมผัสเขาด้วยการให้เกียรติ การให้เกียรติก็อาจจะสัมผัสเบาๆ หรือว่าเวลาที่เราพูดคุยกับเด็กๆอะค่ะ เราอาจจะต้องก้มตัวลงไปให้ระดับสายตาของเราไปสัมผัสกับมองตากับน้องเงี้ยค่ะ เขาจะได้รู้สึกว่าเขาไว้ใจเขาเชื่อใจเราค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกหนูก็ ขอขอบคุณคุณครูพี่แอนมากๆนะคะที่ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์และนำไปต่อยอดในการ ในรายวิชาการบริหารหรือการดูแลเด็กนะคะ